ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากที่เขาตวัดกระบี่ในมือเข็มสีเงินก็พุ่งตรงไปยังหัวใจของคู่ต่อสู้ดวงตาก็ชายหนุ่มเบิกกว้างก่อนเขาจะล้มหงายหลังลงไป เข็มสีเงินที่ชิงสุยปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ถูกห่อหุ้มไว้ด้วยเคล็ดเปลวเพลิงบรรพกาลหยินหยางในตอนที่เข็มเงินทะลุหัวใจคู่ต่อสู้พลังเคล็ดเปลวเพลิงบรรพกาลหยินหยางก็ทำลายหัวใจของคู่ต่อสู้ทันทีศิษย์พี่ ใจสองคนที่เหลือซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นพวกเขารีบวิ่งตรงเข้ามาก่อนจะเขย่าหน้าอกของชายคนแรกพวกเขาสัมผัสได้ว่าหัวใจของชายหน้าเกลียดกำลังร้อนระอุทำให้พวกเขารู้ทันทีว่าศิษย์พี่ของเขาตายแล้ว ชิงสุยคิดว่าเขาไม่จำเป็นต้องจัดการทั้งสองคนที่เหลือ ยาพิษก่อนหน้านี้เป็นยาพิษที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นในเมื่ออีกฝ่ายไม่คิดจะปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ ชิงสุยก็ไม่คิดจะปล่อยเขาไปง่ายๆเช่นกัน สิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผู้เชี่ยวชาญพิษก็คือยาพิษของพวกเขา เพราะถ้ายาพิษที่เขาใช้ไม่ได้ผล พวกเขาก็คงต้องฝากชีวิตไว้กับโชคชะตาหรือไม่ก็ถูกสังหารแทน อย่างไรก็ตามสิ่งที่ทำให้ชิงสุยพูดไม่ออกก็คือความพยายามของคู่ต่อสู้ที่เข้าหาเขาและพยายามสังหารเขา นี่อาจเป็นสิ่งที่เรียกว่าการสังหารศัตรูให้เกลี้ยงเหมือนการตัดหญ้า สำหรับพวกที่คิดว่าชีวิตผู้อื่นไม่มีค่า หรือบางทีอาจจะบอกว่าพวกเขาเป็นพวกไร้สมองบางทีเขาอาจจะอาศัยชื่อเสียงของนิกายโอสถสังหาร เพราะถ้าเกิดว่าใครที่เกรงกลัวนิกายนี้ คนเหล่านั้นก็ต้องยอมสยบให้เขา ด้วยเหตุการณ์นี้ก็เหมือนกับว่าชิงสุยได้ประกาศสงครามกับนิกายโอสถสังหารเรียบร้อยแล้ว แต่ชิงสุยก็ไม่เกรงกลัวพวกเขา ไม่ใช่แค่เพราะชิงสุยแข็งแกร่งกว่าพวกเขา แต่ชิงสุยยังมีโอสถหยกบริสุทธิ์ในครอบครอง ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่นิกายโอสถสังหารจะจัดการกับชิงสุย เจ้าฆ่าศิษย์พี่ของข้า ไม่รู้เหรอว่าพวกเราเป็นใคร ชายหนุ่มที่อยู่ขวามือกล่าวหัวแบนๆและรูปร่างผอมบางเหมือนไม้ไผ่พูดได้ สายตารุนแรงกับรูปร่างผอมบางของเขาทำให้รูปลักษณ์ของเขาดูแปลกๆเจ้าตัวมองชิงสุยด้วยสายตาเกรี้ยวกราด เจ้ากล้าดียังไงมาฆ่าคนของนิกายโอสถสังหาร เจ้าตายแน่ ชายอ้วนท้วมที่รูปร่างเหมือนตะเกราตะโกนใส่ชิงสุย รูปร่างของเขาต่างจากอีกคนอย่างสิ้นเชิง ชายคนนี้มีรูปร่างอ้วนท้วมในขณะที่หัวของเขามีขนาดเล็กและหัวของเขาผอมมากจนเหมือนหนังหุ้มกระดูก ดวงตาของเขาปนออกมาจากเบ้าและเขายังมีผมสีเหลืองสว่างอีกด้วย พวกเจ้าน่ารำคาญจริงๆ ชิงสุยวางแก้วในมืออย่างรำคาญ เสียงกัดฟันดังลอดมาจากชายร่างท้วม เมื่อใบหน้าสู้ผอมโกรธจนบวมแดง รูปลักษณ์ของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไป ให้ตายเถอะข้าจะฆ่าเจ้าเอง ชายร่างผอมอีกคนที่ยืนอยู่อีกฝั่งตะโกนขึ้นก่อนจะเหวี่ยงมือมาทางชิงสุย ผงสีชมพูจากมือของเขากระจายไปทั่วบริเวณ ชิงสุยหรี่ตามองและจ้องเขแมงไปที่ชายคนนั้น ดวงตาของเขาช่างเปี่ยมไปด้วยการล้างแค้นอันแรงกล้า ซึ่งในตอนที่เขากำลังแกว่งแขนชิงสุยก็ใช้เคล็ดเปลวเพลิงบรรพกาลหยินหยางพุ่งตรงไปหาทั้งสอง พลังนั้นฝังมิดลงไปในหน้าอกของคู่ต่อสู้ เคล็ดเปลวเพลิงบรรพกาลหยินหยางขั้นสูงมีอำนาจน่ากลัวมาก มันทำให้คู่ต่อสู้ของเขากลายเป็นศพด้วยพลังที่แผ่เผาภายในด้วยเวลาไม่กี่วินาที และไม่ปล่อยให้ใครเหลือรอด ใบหน้าของชิงสุยไม่แสดงท่าทีใดๆเขากลับมานั่งที่ตัวเองอย่างเงียบๆแล้วรินเหล้ามาดื่มต่อโดยที่คนรอบๆตัวเขาเองก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเช่นกัน ชิงสุยตระหนักได้ว่าเขาในตอนนี้สามารถสังหารคนได้อย่างง่าย โดยคนก่อนหน้านี้ที่เขาเคยสังหารนั้นคือตอนที่เขาอ่อนแอ เพราะชีวิตมนุษย์นั้นเปราะบาง ตอนนี้ชิงสุยเริ่มคิดว่าพลังของเขาอาจทำให้เขาต้องจบชีวิตลงเพราะการลอบสังหาร ดังนั้นตอนนี้เขาจึงพยายามมีชีวิตรอดและแข็งแกร่งขึ้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเมื่อนึกถึงอาวุธวิเศษต่างๆของเขาแล้วนั้น หากชิงสุยไม่มีพวกมันคอยช่วยเขาก็คงกลายเป็นคนอ่อนแอธรรมดาธรรมดาไปแล้ว พวกเจ้าจะไปกันแล้วเหรอ หลอยเหนียวยิ้มพลางมองชิงสุยและตี้เฉิน พี่เหนียวขอโทษจริงๆที่พวกเรามารบกวน หลังจากพักที่นี่อยู่สักระยะหนึ่ง พวกเขาก็กล่าวลากับหลอยเหนียวการเดินทางจากโรงเตี๊ยมไปยังตระกูลตีโดยวิหกเพลิงใช้เวลาไม่นานเกิน3วันหรือเร็วที่สุดภายใน2วันเท่านั้น ท่านพี่ ท่านยังจำหยาเอ๋อได้ไหม ตี้ชิงถามตี้เฉิน ลูกชายของท่านพี่นะเหรอ ใช่ตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วนะ ท่านต้องจำเขาไม่ได้แน่ๆเซียนเอ๋อเองก็โตขึ้นมาก ตี้ชิงพูดอย่างมีความสุขชิงสุยมองดูสองพี่น้องที่กำลังนั่งคุยกันอยู่ เขาดีใจที่ได้เห็นภาพแบบนี้เพราะตี้เฉินค่อยๆผ่อนคลายลง ชิงสุยจึงหวังว่าการเดินทางไปตระกูลในครั้งนี้จะช่วยบรรเทาความเสียใจภายในจิตใจติเฉินได้ใครที่ได้เป็นพ่อของพวกเธอก็คงอิจฉาที่เขามีลูกสาวถึงสองคนเหตุการณ์ไม่ดีในอดีตที่เกิดขึ้น ถ้าไม่ใช่เพราะถูกบังคับเขาก็คงไม่มีทางทำแบบนั้นเขาอาจจะเสียใจน้อยกว่าหรืออาจจะมากกว่าติเฉินอยู่แน่แน่แน่นอนว่าความผูกพันระหว่างครอบครัวย่อมเหนียวแน่นกว่าสายสัมพันธ์ทางสังคมชิงสุยอยากให้ติ เฉินได้รับความอบอุ่นจากครอบครัวที่แท้จริงชิงสุยพี่ชายคนอื่นๆของข้าเป็นพวกใจร้อนเพราะฉะนั้นได้โปรดไว้ชีวิตพวกเขาเมื่อเวลานั้นมาถึงด้วยติชิงหัวเราะคิกคักเมื่ออธิบายเรื่องพี่ชายให้เขาฟัง เจ้ากังวลเรื่องพี่ชายแต่ไม่เป็นห่วงข้าที่อาจถูกเขาทำร้ายงั้นเหรอชิงสุยยิ้มพลางถามติชิงยี่เจ้าก็มีพี่ข้าที่เป็นห่วงเจ้าแล้วนี่ยังจะเรื่องมากอีกเหรอ หรือว่าเจ้าชอบเวลาที่ข้าเป็นห่วงเจ้าติชิงมองชิงสุยด้วยสายตาเจ้าเล่ห์เธอหวนนึกถึงตอนที่เธอและชิงสุยกลับมายังมหาทวีปธรรมไตรด้วยกันซึ่งตอนนั้นเขาเรียกเธอว่าผู้หญิงงี่เง่า โดยเธอคิดว่าเธอคงไม่มีทางลืมคำนี้ไปชั่วชีวิตเพราะชิงสุยอาจเป็นคนเดียวในชีวิตเธอที่เรียกเธอเช่นนั้นชิงสุยจับจมูกของเขาแล้วส่งยิ้มเจือนๆให้ตี้เฉินเขารู้สึกว่าตี้ชิงชอบแกล้งให้เขาประหม่า และเธอไม่เคยยอมแพ้ถ้ามีโอกาสสำหรับโฉมงามและมากไปด้วยความสามารถทั้งยังมีมุมน่ารักๆเช่นนี้ชิงสุยรู้สึกหวั่นไหวกับเธอไม่น้อยเช่นกันแต่อาจเป็นเพราะมีน้องสาวของเธออยู่ใกล้ๆไม่อย่างนั้นตี เฉินคงไม่แสดงด้านน่ารักๆออกมาให้เขาเห็นยิ่งเวลาเธออยู่กับคนอื่นเธอดูเหมือนเป็นหญิงงามที่เอื้อมไม่ถึงนายน้อยซานโจถูกสังหารในสนามหญ้าอันหรูหราภายในนิกายโอสถสังหาร ใจวัยกลางคนเข้ามาแจ้งความแก่ชายหนุ่มซึ่งกำลังกอดจูบอยู่กับหญิงสาวชายหนุ่มไม่แสดงท่าทีสนใจใดๆเกี่ยวกับสิ่งที่ชายวัยกลางคนมาบอกเขา เขายังคงมกมุ่นอยู่กับการกอดรัดหญิงสาวในอ้อมแขนของเขา หลังจากนั้นมือทั้งสองของเขาเลื่อนไปรอบๆแก้มเก้นของเธอที่อยู่ในอ้อมแขน เขายังคงลูบคลำก้นของเธอจนหญิงสาวส่งเสียงครางออกมาด้วยความเปรมปรี เสียงของเธอเหมือนกับวิหกที่กำลังดังก้องอยู่ในสนามหญ้า พอได้แล้วไปซะ ชายหนุ่มพูดเมื่อเขาเงยหน้าขึ้นมามอง ในขณะที่มือของเขายังวุ่นอยู่กับเรือนร่างของหญิงสาว เจ้าก็ไปได้แล้วแล้วพาผู้อาวุโสเฉินมาที่นี่ ชายหนุ่มพูดพลางลูบไล้เนินนอกของหญิงสาว หญิงสาวลุกขึ้นยืนแล้วรีบแต่งตัวก่อนเธอจะวิ่งออกจากห้องไปตั้งแต่ตอนแรกสายตาของชายหนุ่มช่างดูสงบและไร้ความรู้สึกกระทั่งเมื่อกี้ภายในแววตาของเขาก็ยังคงไร้ความรู้สึกหรืออารมณ์เสน่หาใดๆหญิงสาวผู้เปี่ยมด้วยเสน่ห์แบบผู้ใหญ่ในตอนที่เธอออกจากห้องไปเธอดูเรียบร้อยใบหน้าของเธอช่างงดงามและน่ารักยิ่งไปกว่านั้นเธอยังมีเรือนรางที่น่าดึงดูด นับว่าเป็นหญิงงามที่มีคุณสมบัติครบตามความต้องการทางอารมณ์ของชายหนุ่มเลยทีเดียวเจ้าชิงสุย ติชิงเป็นของข้าอย่าโกรธกันเลยแต่เจ้าต้องตายชายหนุ่มบนพึมพำในขณะที่กำลังเหม่อมองไปบนท้องฟ้าวิหกเพลิงบินต่ำลงมาที่บริเวณซึ่งไม่ไกลจากตระกูลติ หลังจากนั้นพวกเขารีบตามหาเกวียนที่จะเข้าไปยังตระกูลติพวกเขาใช้เวลาไม่นานก็สามารถไปถึงที่หมายได้ติเฉินอยู่ตรงหน้าประตูบ้านตระกูลติเธอรู้สึกว่าที่นี่ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง เมื่อเปรียบเทียบกับหลายปีก่อนที่นี่ก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ทว่าปัญหาก็คือเธอรู้สึกเศร้าอย่างบอกไม่ถูกเมื่อมายืนอยู่ตรงนี้ชิงสุยยืนอยู่ข้างๆติเฉิน เขาไม่ได้พูดอะไรนอกเสียจากยืนอยู่นิ่งๆข้างๆเธอไม่นานนักคนจำนวนหนึ่งก็เดินออกมากลุ่มชายหญิงซึ่งเป็นผู้อาวุโสประมาณ10คนชิงสุยจำชายผู้นำกลุ่มได้ดีเขาคือพ่อของติฉิงติซวน และยิ่งมีอีกหนึ่งคนที่ชิงสุยจำได้อย่างแม่นยำคือติเฟินเทียน แต่สำหรับคนอื่นๆชิงสุยไม่รู้ว่าพวกเขาเป็นใครชิงสุยคิดว่าพวกเขาคือสมาชิกตระกูลตินั้นเองเฉินเอ๋อชิงเอ๋อชิงสุยพวกเจ้าเข้ามาได้แล้วตีส่วนชวนลูกๆของเขามาฝั่งเยี่ยมบ้านตี ส่วนร้องทักอย่างมีความสุขก่อนเขาจะเดินเข้ามาหาชิงสุยและหญิงงามทั้งสองด้วยการต้อนรับที่อบอุ่นในขณะที่ติเฟินเทียนยังยิ้มและมองหน้าจริงจังเฉินเอ๋อยินดีต้อนรับกลับชายร่างสูงกำยำกล่าวทักทายตี เฉินอย่างอ่อนโยนใบหน้าของเขาดูคล้ายติเฟินเทียนเพียงแต่ต่างกันที่ม่านพลังรอบตัวเขายินดีที่ได้รู้จักข้าคือติซวงเป็นเรื่องยินดีที่ข้ามีโอกาสได้รู้จักท่านเขายิ้มทักทายชิงสุยยินดีที่ได้รู้จัก ข้าคือชิงสุยเฉินเอ๋อเจ้าโตขึ้นมากเลยนะหญิงผู้มีท่าทีสง่างามเธอพูดกับติเฉินพร้อมส่งรอยยิ้มให้ซึ่งเธอคือแม่ของติชิงนั่นเองเอาล่ะ พวกเราเข้าไปข้างในกันเธอมีเวลาคุยกันอีกมากติส่วนยิ้มก่อนจะเดินนำเข้าบ้านคนจำนวนมากเดินเข้าไปในตระกูลติเป็นเรื่องธรรมดาที่สมาชิกของตระกูลชั้นสูงจะไม่ค่อยอาศัยอยู่ด้วยกัน อย่างเช่นในตระกูลเซียนหยูที่เซียนหยูติงเจ้มีสนามมาเป็นย่าของเขาอีกเช่นเดียวกับตระกูลติครอบครัวของเขาก็มีสถานที่พักโดยเด็กๆทุกคนมีความเกี่ยวข้องกับติส่วนทางสายเลือดทั้งสิ้นสำหรับติเฉินติ ส่วนมีลูกชายทั้ง5คนและลูกสาว2คนนอกจากนี้เขายังมีหลานชายอีก3คนและหลานสาวอีก2คนและมีภรรยา3คนซึ่งที่จริงมีมากกว่า10คนในตระกูลนี้พันธุกรรมของตระกูลติโดดเด่นกว่าใคร หลังจากสังเกตสักพักหนึ่งชิงสุยสังเกตเห็นคนที่มีเชื้อสายของตระกูลตินั้นล้วนแล้วแต่โดดเด่นท่ามกลางผู้ฝึกตนรุ่นเดียวกันน้องหกข้าได้ยินข่าวลือว่าหญิงเจ้าปัญหากลับมาที่นี้งั้นเหรอ เสียงหนึ่งดังขึ้นและทุกคนที่เดินเข้ามาในโถงก็ได้ยินเสียงนั้นพร้อมๆกันตีส่วนขมวดคิ้วพี่สามท่านเป็นผู้อาวุโสนะทำไมถึงพูดเช่นนั้นล่ะเมื่อไม่มีใครอยู่ใกล้ตีส่วนตะโกนออกมาด้วยเสียงทุ้มหนัก ตอนนั้นเองชายวัยกลางคนก็ปรากฏตัวขึ้นเขาดูน่าเกรงขามและด้านหลังของเขามีชายชราและวัยกลางคนอีก 2-3 คนกำลังเดินตามเขามาทุกคนล้วนแล้วแต่ดูไม่ธรรมดาทั้งนั้นอะไรข้าพูดอะไรผิดงั้นเหรอ มันไม่ดีกว่าหรือไงที่เจ้าแต่งงานไปกับคนของเทวทรราชสวรรค์ดูสิว่าตอนนี้เจ้าต้องทนทรมานมากมายขนาดไหน
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ